เพราะจะเรามาอยู่นี่บ่ เพราะ <laughs> จะเราอยู่นี่บ่
กลางเรือนหอ
<laughs> มีชายแก่คนหนึ่งนะคะ ผิดหวังจากบ้านนกดาว ก็มาอยู่เถียง เถียงนานกนก <laughs> ตาชาญจะมาอยู่เถียงนานกดาว เถียงนาดูดาว <laughs>
เพลงง่ายแล้วสายนางตะลุงให้เด็กน้อยเบิ่งสมัยเด็กน้อยเขาเบิ่งน้อย
เจ้าเรามาอยู่นี่บ่พอ
ยิง
เอาเจ้าเจ้ามาอยู่นี่เจ้าเราอยู่สิเลยจะเป็นชายโสดเนาะ
ว้าย ใส่โซนแล้วก็ หาไม่ ได้เลยเด้แม่เฮาเด้
<laughs> ตาบอกว่าตาเป็นชายโสดแล้วจะหาใหม่ เนี่ยเถียงนาดูดาว
สวยไหมก็ว่า
โอ้เป็น
หญิงหนึ่งคือดวงใจ
เป็น
หญิงต่อไปคือกำไรชีวิต
ผวด ผวด ยิงต่อไปหาไม่ได้ตลอดชีวิต <laughs> ก็ว่าสิหาเอาใหม่หาบ่ได้ค่ะ ก็เลยมานอนเถียงดูดาว
จะไงก็ จะไงก็ใส่ฝนก็ไปเอาเปมาแขนเฮ้ยแต่เย็นแท้วะ
แผนกเมียนแห่งชาติค่ะ เกือบตัวนี้คันไปโดนกว่านี้เกือบบ่เหลืออิหยังค่ะ <laughs>
ไปทางเฮาก็ต้องผู มัวใส่ เอาเฮามาจอด
เกือบไม่เหลือความหลังนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เอา
เกือบมาบ่ทันได้นี่
เหนื่อยนักก็พักผ่อน
เหนื่อยนะก็พักผ่อนมาสั่น
ไปนาอย่านอนนัก
โอ้ยกิน
เหนื่อยนักก็พักผ่อน
วันนี้แม่มาที่ บ้านนาแตนะคะ นี่
ที่แล้วว่าจะนั่นว่าจะ ทำเป็นคอกแพะ แต่ เห็นของของ ของแม่ชมพู่แล้ว เวลาเราขับรถผ่านมันจะเสียงดัง
อืม ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเสียงรถดัง
อ่ามันได้ยิน
เสียงลูกเอิญ
อ่าจะได้ยินก็เลย แต่ว่าจะไปทำที่นู้นไปทำที่นู้น
ก็จะไปหาหม่องใหม่
ไปหาหม่องใหม่เพราะว่า
<laughs> มันสิเอิ้นเบิดมือ
แล้วเผาได้แต่นี่
มันจะเอินมือมือได้สั่งเสามาแล้วสิบสองต้น
เอาเผาที่หาก็ได้
เสร็จแล้ว แต่ว่ายังให้เขายังไม่ได้เขาเอามาส่งเพราะว่ามันถนนไม่ดี
จริงๆแล้วพอมันกินอิ่มแล้วมันก็นอนอยู่นะ มันก็ไม่กวนหรอก มันชินกับเราแล้วมันก็นอน
ตอนนี้ก็จะรื้อจะรื้อออก
เอ้าแล้วตาชาญจะนอนไหน
ทำเป็นที่ ฮะ
ตาชาญสินอนใส่แม่
ก็จะทำรีสอร์ทไร้ศีลธรรมให้ตาชาญอยู่หลังหนึ่งนู่นจุดชมวิวแกนู่นอาจจะซื้อบ้านนอกดาวให้แกสักหลังหนึ่ง
<laughs> ตาชาญคงไม่อยากได้บ้านนกดาวแล้วแหละดูทรง
ไม่อยากได้เลยเนาะ ไม่อยากได้แล้วแต่
<laughs> เขตบ้านนกดาว
แต่จุดชมวิวแกอยู่นู่นสวย
บ้านนกดาวทิพย์
อืม แต่ว่า เราอยู่ไกลกันไม่ได้ดอกเขาอยู่คนละสำนักสำนักคุณกับสำนักพี่ เวลาไลฟ์สดมันมันสิมันสิ
<laughs>
นี่เลี้ยงแพะพอดีพอดีเลย
เออใช่
ว่ามัน
อืม
มันนั่น
ใช่
มัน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 จะ มันจะเสียงดังก็เลย
กลิ่น กลิ่นมันที่ปิวมาเพราะมันอยู่ติดบ้าน
เออ
ถ้ามัน
ขนาดไก่ ไก่มานอนมันยังกินเลย ยังมีกินเลยไก่มานอน
นี่มันก็เห็นแก่อยู่
แต่ว่าจะทำเป็นที่จอดรถ
มันเสียไปก่อนเสียไปแต่
ที่จอดรถ ทีนี้มันมันจอดไม่ได้
มัน
ทำความสะอาด
เมียน
จะให้
โอ้ยยาวปานนี้ไม่ทำก็ได้
ช่างวีมาจัดการให้ ทำเป็นระเบียง คือซื้อดอกตอนนี้ให้คอกคอกแพะไปก่อน
นึกว่าสิเฮ็ดหอดูดาวไว้ให้ตาชาญแหม
อืม
ชายนอนเดียว
ถ่ายนนเดียว
ออกไปเที่ยวนอกบ้านโดนเติบกลับมาเถียงห่างสมน้ำหน้า <laughs> เกือบบ่เหลือ
เดี๋ยวนี้จะการทำมา
เออมันบ่เป็นบ้านนอกดาวเลยบ้านน้องดาว
เวลาเวลาฝนตกพายุมาแกจะลงข้างล่างเนี่ย แล่นลงมาเขาไปคั่วหุ่นย่านไหลไม่เชื่อ ขนาดเจ้าของเป็นคนเฮกันยังบ่เสือฝีมือเจ้าของ
เราบ่ลงมาเด้อมีแต่ยายเด้อลูก
โอ้ยคนเห็นแล้วมือนั้นนั่นปุ๊บลงมาเลย
ต้องเข้าไปอยู่ที่แคบเพื่อความปลอดภัยเวลาพายุมา
เออ แสดงว่าบ่เสือใจในฝีมือเจ้าของเฮ็ดเถียงหน้า ก็เลยลงลงมาอย่างนี้ หอดไป
ยัง
ก็มาหลุดลงมาเลย
เอพอดิ้ง
ต้มหน่อไม้
เออ
ต้มหน่อไม้
อืมมัน
ต้มหน่อไม้ได้
โป๊ไว้โป๊ไว้แล้วตัวนั้นน่ะ
หน่อไม้ไล่ได้หนึ่ง
มันไม่ได้บ่ทันยังเดียวเด้อ
ต้มหน่อไม้ กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
แต่ไม่เอาผักกระถิน
หืม กระถินบ่
บ้านมา
เข้าแล้ว
หน้าเป็นขาวๆเหลื่อมๆ
โอ้ย มัน
เขาเรียกหน้าเลื่อมใส
สิเริ่มมันสิเริ่ม หิวเข่าเลยดิ เช้านี้กินข้าวตรงนี้
มันก็เรื่องเขาเรื่องเขา
กินข้าวมือถือ
ปุกกี้
เขาพริกมีอยู่บ่
ลักกี้ก็จะมีลูกน้องมาแล้ว
งาอย่าเลียอย่าเลีย
มันไข่กว่าตะกี้ตะกี้จะเรียกอย่างเดียว
อืม
นั่นบ่ค่อยเรียกเด้
รอกินตำบักหุ่ง
ตำมะละกอใส่บักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อถามมากินเด้อ
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมาเบิ่งลูกน้องกัน
ป๊อปป๊อป จะไปไหมเท้า
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เสียงช่ำนี้ไม่ได้มีปัญหา
อย่ามาเต้
เอาโทรศัพท์มากัน เครื่องเงินเครื่องฟ้าฟ้านะ มันไม่นี่นึกนึกว่า
มันเขียว
เขียวบ่
เออ
ไป
มาถ่ายบ่ค่อย
นำมันคือหลาย
ใช่คือบ่เคยละ